สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิป สอน Python จะสำหรับ QGIS หรือ PyQGIS นะครับ โดยใช้ Library GDAL นะครับ ในวันนี้เราก็จะ สอนในเรื่องของ การอ่าน ข้อมูล DEM เข้ามา ซึ่งเป็น raster นะของลุ่มน้ำยมเนี่ย โดยที่อ่านเข้ามาในรูปแบบของ Numpy Array ซึ่ง Numpy Array เนี่ยเราสามารถที่จะใช้คำสั่งเพื่อดูค่าสถิติของ array ตัวนั้นได้นะครับ ซึ่งจะต่างจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เรา ไม่ได้อ่านข้อมูลแบบ array นะครับ โอเคนั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ เนี่ยนะเราก็ import GDAL เข้ามาแล้วก็ ไฟล์จะอยู่ใน ไอ ดี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ data ยม basin tif นะ นั่นก็เราก็อ่านข้อมูลเข้ามาเป็น dataset ds นะครับ GDAL open เข้ามา หลังจากนั้นเราจะอ่าน เราจะแปลงตัวนี้ให้มันเป็น Numpy Array นะครับ ds get raster band ก็ เราก็ที่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็ read read as array read as array นะ นะครับ read as array โอเคอืม read as get raster band ds โอ้ มันมีสระอีตรงนี้ get raster band โอเค นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ array นะครับ หนึ่ง shape เนี่ยเราสามารถดู shape ได้นะครับ shape ดู shape ได้นะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่งที่อยู่ใน Numpy เนี่ยนะครับ ตรวจสอบได้นะครับหนึ่ง shape มี ตรงนี้มีจำนวนแถว แล้วก็หลักนะครับ แถวแล้วก็หลัก แล้วทีนี้ เราดูค่า max ก็ได้นะครับ หนึ่ง dot max max ค่าสูงสุดนะครับ ค่าสูงสุด กับเท่าไหร่ ค่าสูงสุด สามสองเจ็ดหกเจ็ด นั่นก็คือ no data นะครับ เมื่อกี้เรา มันไม่มีใช่ไหมครับ สคริปต์ก่อนหน้านี้ไม่มี นะครับ ไม่สามารถที่จะหาค่า max กับค่า min ได้ แต่เมื่ออ่านมาเป็น ลักษณะของ array แล้ว เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง numpy ที่สามารถใช้ numpy array เนี่ยนะครับในการ จัดการ กับข้อมูล นะครับ array นี้ได้นะครับ เราลอง min นี่เมื่อกี้ก็ไม่ได้นะฮะสละ ใน วิดีโอครั้งก่อนไม่ได้นะครับเราจะรู้ว่าค่าต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง เมตร ข้ามแบนหนึ่ง dot min สินะครับได้สถิติหมด ความสูงอยู่ตรงนี้แต่มันมันรวมกับตรงนี้ด้วยนะ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น สถิตินะครับ ที่สามารถที่จะเรียก คำนวณได้นะครับจาก Numpy Array ครับคลิปนี้ก็จะสั้นๆแค่นี้แหละครับ